อยากดึงดูดสิ่งดีๆให้เข้ามาในชีวิตง่ายมากเลยค่ะครูเองในอดีตนะคะเหลือเงินติดตัวแค่20 บาทนะคะแล้วก็อยู่ห้องเช่านะเมื่อ3 ปี ที่แล้วเกือบ4 ปีนะคะแล้วครูเนี่ยมาเจอความรู้ดีๆเกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดนะคะแล้วครูก็มาเปลี่ยนตัวเองจากคนที่คิดลบหงุดหงิดวันๆคิดแต่โอ้โหหาเงินใช้หนี้นะคะคิดแต่ว่าจะหาเงินไหนเงินหายากจังเลยและมีความเครียดตลอดเวลาค่ะและครูไม่รู้เลยว่าครูสั่งการสมองและจิตใต้สำนึกของครูให้ดึงดูดแต่เรื่องที่ครูคิดและเรื่องที่ครูคิดส่วนใหญ่นะคะเป็นเรื่องที่เครียดซะด้วยค่ะและเมื่อครูเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกค่ะครูเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกมันในทันทีค่ะมาคิดถึงสิ่งดีๆค่ะเชื่อว่าเฮ้ยเงินทองฉันหาง่ายฉันจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตฉันจะได้รับโชคดีฉันจะมีสิ่งดีๆเข้ามาไหลมาเทมาเงินเหรอฉันหามันได้ง่ายมากมีแต่คนมาสนับสนุนฉันไม่ว่าฉันหยิบจับสิ่งใดสำเร็จง่ายๆสบายๆคุณเชื่อไหมว่าสิ่งดีๆมันเข้ามาหาครูเยอะมากจริงๆค่ะลองไปพูดซ้ำๆบ่อยๆดูนะคะเห็นผลทุกคนแน่นอน